รถครอบครัวที่ราคาคุ้มค่าคุ้มราคาที่สุดนะคะพลาดไม่ได้เลยค่ะกับ Ford Everest สิบนะคะ ตอนนี้ต้องบอกเลยค่ะว่ายอมรับจริงๆนะคะ กับรุ่นนี้ที่ขายดีมากๆเลย กับราคาค่าตัวนะคะหนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันบาทค่ะ ตอนนี้มีราคาพิเศษอยู่นะคะ เหลือหนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นเองนะคะ กับรุ่นนี้เนี่ยมาด้วยกันทั้งหมด สาม สีเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสีดำนะคะ แบบที่โชว์แบบนี้เลยค่ะ สีเทานะคะ และสีขาวมุกค่ะ บวกเพิ่มเงินอีก หมื่นห้าพัน บาทสำหรับตัวสีขาวมุกนั่นเองนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ค่ะจะพามาชมนะคะ ว่าทำไมรุ่นนี้ถึงขายดี แล้วก็มีออปชั่นอะไรที่น่าสนใจและน่าใช้บ้างมาชมกันเลยค่ะสำหรับ Ford Everest สิบนะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ค่ะ ที่ให้พละกำลังแรงม้าสูงถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะคะ เป็นซิงเกิลเทอร์โบจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดค่ะ ส่วนกระจังหน้าเดิมของเขาเนี่ยจะเป็นสีโครเมียมนะคะ พร้อมกับตัวรูระบายอากาศนะคะ ที่เป็นสีดำค่ะ เพิ่มเพิ่มระบายความร้อนได้ดีมากๆเลยนะคะ และสำหรับไฟด้านหน้าตัวรถนะคะ มาพร้อมกับไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติค่ะ พร้อมกับไฟ Daylight ทำเป็นรูปแบบ C-Cam แอล อี ดี นะคะ บอกเลยค่ะว่าโดดเด่นทั้งกลางวันและกลางคืนเลยนะคะสำหรับไฟ C-Cam รูปแบบ แอล อี ดี แบบนี้ พร้อมกับตัวไฟตัดหมอกนะคะ ในรุ่นนี้มาเป็นแบบ แอล อี ดี ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มีการแปรผันตามการหักเลี้ยวพวงมาลัยของคุณลูกค้าด้วยนะคะ ช่วยเพิ่มแสงสว่างในขณะที่เลี้ยวรถนั่นเองค่ะ สำหรับด้านข้างตัวรถนะคะ อันนี้จะเป็นรีวิวแบบรูปแบบเดิมๆนะคะ รถเดิมๆจากโรงงานนะคะ คิ้วซุ้มล้อสีดำเงาแบบนี้เลยนะคะ ส่วนยางเดิมเนี่ยที่มากับตัวรถนะคะ จะเป็นยางกู๊ดเยียร์นะคะ เป็นยางที่ฟอร์ดเลือกใช้นะคะ ยาง เอช ที สามารถทำความเร็วได้ดีนะคะ ให้ทำความ หนึ่งสองสามสามารถทำความเร็วได้ดีนะคะ แล้วก็เวลาขับขี่เนี่ยให้ความเงียบแล้วก็นุ่มมากๆเลยค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่อยากได้รถครอบครัวนะคะขับขี่ดีๆนะคะ กับตัวล้อแม็กนะคะ ตัวนี้จะเป็นล้อแม็กขอบ สิบแปด นะคะ เป็นสี two-tone แบบนี้เลยค่ะ Everest สิบเนี่ยจะมาพร้อมกับตัวดิสเบรกนะคะ ทั้งสี่ล้อเลยนะคะ ถัดมาค่ะจะเป็นหูกระจกมองข้างนะคะ สีดำเงาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวรูปแบบ แอล อี ดี ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ หูกระจกมีขนาดใหญ่นะคะ มองเห็นได้ชัดเจนมากๆเลย เวลาจะเลี้ยวเปลี่ยนเลนนะคะ มั่นใจได้เลยค่ะ พร้อมกับการปรับนะคะ และพับไฟฟ้าได้จากประตูฝั่งคนขับเลยค่ะ ใช้งานได้ง่ายมากๆ ด้านบนนะคะ มาพร้อมกับตัวราวหลังคานะคะ สีดำติดกับตัวรถมาเลยค่ะ สามารถใช้งานได้จริงและรองรับน้ำหนักได้เยอะเลยนะคะในรุ่นนี้เนี่ยมาพร้อมกับกุญแจ smart keyless เรียบร้อยแล้วนะคะ มีกุญแจอยู่ใกล้ตัว สามารถสอดมือเพื่อเพื่อทำการปลดล็อกรถได้เลย หรือเวลาจะล็อกรถเพียงแค่แตะสัมผัสนะคะ สะดวกใช้งานง่ายมากๆเลยค่ะ บันไดข้างนะคะ ที่ติดคู่ตัวโรงงานมาจะเป็นสีดำนะคะ ตัวนี้สามารถขึ้นลงนะคะ รองรับน้ำหนักได้เยอะนะคะ แล้วก็มีแถบกันลื่นให้ด้วยค่ะ ขึ้นลงสะดวกมากๆเลย กับตัวถังน้ำมันนะคะ ของเราเนี่ยจุน้ำมันดีเซลนะคะ ได้ถึง แปดสิบ ลิตรเลยค่ะพร้อมกับฝาสีฟ้านะคะ เป็นช่องใส่น้ำยาแอดบูนะคะ เป็นตัวล้างเขม่าวควันดำนั่นเองนะคะ มาดูกันที่ด้านหลังกันบ้างค่ะ สปอยเลอร์นะคะ ตัวนี้เขาติดมาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ เพิ่มความโฉบเฉี่ยวให้กับตัวด้านท้ายนะคะ ไม่ตันจนเกินไปค่ะ พร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามนะคะ เวลาเบรกด้านหลังเห็นได้ชัดเจนแน่นอนนะคะสำหรับตัวคาดท้ายเนี่ยจะเป็นสีดำเงานะคะ แล้วก็ติดตั้งสำหรับตัวหนังสืออะคริลิกคำว่า Everest เป็นสีโครเมียมทำให้ดู luxury มากยิ่งขึ้นค่ะ และตัว Everest สิบนะคะ จะเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี แบบนี้เลยนะคะ แต่ถ้าใครอยากได้อัปเกรดนะคะ เป็นไฟท้ายแบบตัวท็อปนะคะ ก็สามารถแจ้งหมวยได้เหมือนกันค่ะสำหรับฝาท้ายประตูรุ่นนี้นะคะ ก็จะเป็นในรูปแบบของตัว manual นะคะ ก็กดหนึ่งทีแล้วก็ใช้มือดึงขึ้นมาแบบนี้นะคะ ก็ไม่ได้หนักจนเกินไป แต่ถ้าใครบอกว่าต้องการความสะดวกสบายมากกว่านี้ ติดตั้งเป็นฝาท้ายแบบไฟฟ้าก็ได้เหมือนกันนะคะ มาดูกันที่แถวสามกันบ้างค่ะ แถวสามในรุ่นนี้จะเป็นแบบอ่า manual นะคะ เปิดปิดใช้มือดึงสลักจากตรงนี้ได้เลยนะคะ เวลาพับเขาจะนอนราบไปกับตัวรถเลยทำให้เราเนี่ยขนของได้เยอะขึ้นด้วยนะคะ หรือว่าเป็นนอนกางเต็นท์ต่างจังหวัดก็สามารถนอนได้สบายมากๆเลยค่ะ เวลาดึงขึ้นมานะคะ จะมีตัวเชือกแบบนี้ค่ะ ดึงขึ้นมาสะดวกมากๆเลยนะคะ นี่ ไม่ได้ยากเลยค่ะ เวลาปิดฝาท้ายกระบะนะคะ ก็สามารถดึงมาแบบนี้ค่ะ สะดวกมากๆนะคะ ก็ไม่ได้เหนื่อยจนเกินไป แต่อย่างที่บอกถ้าใครต้องการอัปเกรดความสะดวกสบายก็สามารถแจ้งเซลล์หมวยได้เหมือนกันนะคะ ความปลอดภัยในรุ่นนี้ค่ะ มาพร้อมกับกล้องมองหลังนะคะ เวลาถอยหลังเนี่ยมองเห็นด้านหลังได้ชัดเจนมากๆเลยนะคะ มีเส้นกะระยะถอยให้ มีมุมองศาการหักระยะพวงมาลัยให้ค่ะ พร้อมกับตัวเซ็นเซอร์หลังนะคะ เตือนการชนขณะถอยจอดหรือออกจากช่องจอดนั่นเองค่ะ ชมภายนอกไปแล้วเดี๋ยวเรามาชมความหรูหราความพรีเมียมภายในตัวรถกันบ้างนะคะ เริ่มจากฝั่งที่นั่งคนขับเลยนะคะ ตัวคอนโซลเองเนี่ยเขาจะตกแต่งเป็นคอนโซลสีดำนะคะ ดูแลทำความสะอาดได้ง่ายมากๆเลยค่ะ ตัดกับสีเทาแบบนี้เลย เป็นที่วางแก้วมาให้แล้วนะคะ ทั้งซ้ายและขวาเลยค่ะ มีปุ่ม push start นะคะ รุ่นนี้เนี่ยก็จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ มี multifunction นะคะ เป็นระบบ cruise control ตัวควบคุมความเร็วอยู่ด้านซ้ายพวงมาลัยค่ะ ด้านขวาพวงมาลัยเป็นปุ่มควบคุมสำหรับหน้าปัดเรือนไมล์นั่นเองนะคะ ถัดมาค่ะจะเป็นหน้าจอบัตรหน้าปัดนะคะ ก็ตัวนี้เป็นแสดงผลเป็นรูปแบบดิจิตอลค่ะ หน้าจอ Sync โฟร์ เอ ตรงกลางนะคะ ตัวนี้สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายได้ ดู Google Map ผ่านหน้าจอนี้ได้ รวมถึงกล้องมองหลังก็จะมาแสดงผลบนหน้าจอนี้เลยเห็นได้อย่างชัดเจนแน่นอน ถัดลงมานะคะจะเป็นช่อง Wireless Charger ใส่ชาร์จ Type C และ ยู เอส บี ค่ะ ในส่วนของหัวเกียร์ คันนี้จะเป็นแบบทรงสูงนะคะ มีบวกลบให้อยู่ด้านข้างค่ะ เกียร์อัตโนมัติหก สปีดนั่นเอง และ Everest ก็มาพร้อมกับตัวเบรกมือไฟฟ้าให้เรียบร้อยแล้วนะคะ รุ่นนี้มีโหมดการขี่นะคะ ถึง สี่ โหมดเลยค่ะ มีโหมดปกติ โหมดประหยัด โหมดลากพ่วง แล้วก็โหมดถนนลื่น เลือกใช้งานได้จากปุ่ม control ตรงนี้เลยนะคะ ตามสถานการณ์ที่ลูกค้าพบเจอค่ะ มาดูในส่วนของตัวเบาะกันบ้างนะคะ ตัวเบาะเนี่ยจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าแปดทิศทางนะคะ เบาะหนังสีดำดูแลทำความสะอาดได้ง่ายมากๆเลยค่ะ ภายในห้องโดยสารนะคะ กว้างขวางโปร่งนั่งสบายแถมยังมาพร้อมกับความปลอดภัยในเรื่องของตัว แอร์แบ็ก นะคะ ก็มีด้วยกันทั้งหมด เจ็ด ลูก เจ็ด ใบ เจ็ด ตำแหน่งเลยนะคะ และก็ยังมาพร้อมกับระบบ อี เอส พี นะคะ ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวของรถค่ะ ระบบกระจายแรงเบรกต่างๆ ป้องกันล้อล็อกล้อหมุนฟรี ในรุ่นนี้มีให้ครบเลยนะคะ ตอบโจทย์สำหรับรถครอบครัวเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคนขับหรือภายในห้องโดยสารนะคะ ตำแหน่งที่นั่งตรงไหนก็ปลอดภัยแน่นอนนะคะ แล้วก็ยังให้ลูกค้านะคะ รู้สึกมีความสุขในการขับขี่ด้วย เพราะว่าตัวนี้เป็นช่วงล่างตัววัดลิงนะคะ ให้การทรงตัวดีเยี่ยมมากๆเลยค่ะใครที่สนใจรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งในรุ่นของ Ford Everest สิบ คันนี้นะคะ อย่างที่บอกไปค่ะ ราคาปกตินะคะ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ ตอนนี้จัดราคาพิเศษห้ามพลาดเลย เหลือเพียงแค่ หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สนใจติดต่อหาหมวยได้เลยค่ะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ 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 เก้า เก้า สาม หก หก นะคะ หรือสแกน คิว อาร์ Code ด้านหน้านี้ เข้ามาจองรถ Ford กับหมวยได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ